สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ปิดเป็นความลับกันมานานนานนะคะ ในที่สุดปฏิทินสวยหรูจากช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่แฟนๆจดจ่อรอคอย ก็เตรียม coming soon มาให้ได้ฟินกันแล้วล่ะค่ะ และวันนี้ค่ะจะเป็นภาพแรกที่แฟนๆทั้งประเทศ จะได้เห็นภาพบรรยากาศการถ่ายทำสุด Exclusive และสีสันบันเทิงขอเปิดตัวสกู๊ปสุดพิเศษนี้ด้วยพระนาง Perfect Team พี่เคน น้องแต้ว น้องแมท และน้ำตาลค่ะ
กลิ่นความสุขเริ่มขจรกระจายออกจากช่อง สาม แล้วค่ะ เมื่อซุปตาพี่เคนธีรเดชควง สาม นางเอกสวยทะลุจอ แต้วณฐพร แมท ภีรนีย์ และน้ำตาลพิจักขณา มามอบความสุขให้กับแฟนๆ ช่อง สาม กับปฏิทินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งครั้งนี้special สุดๆ เพราะถ่ายทำให้แฟนๆ เป็นเจ้าของกันเกินคุ้มถึง สอง เซต เซตแรกพี่เคนอยู่ในชุดสูทสีดำ สวมหูกระต่ายหล่อเท่วิ้งวิ้ง สามสาวแต้วแมทน้ำตาลงามสง่าในชุดราตรีสีเงินสีทองเครื่องประดับใหญ่ตุ้มเปล่งประกายหรูหรา และอีกเซตก็จัดหนักสวยฉ่ำกับโทนสีขาว snowy ต้อนรับเดือนแห่งความหนาวมกราคม เรียกว่านำทีมเริ่มต้นปีใหม่กันแบบร่ำรวยอู้ฟู่คลาสสิกน่าอิงแอบ แฟนๆ เตรียมตัวนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับเหล่าซุปตาช่อง สาม ขวัญใจมหาชนกันได้ พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวเจ้านายลูกน้อง หาซื้อเป็นของขวัญของฝากแทนความสุขและความรักกันได้ กลางเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ
ก็มาในคอนเซปต์เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อฟรีค่ะ จริงๆแล้วช่อง สาม ของเราเนี่ยจะก้าวเข้าสู่เขาเรียกว่าเอ่อ definition free ใช่ไหมคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม อย่างค่ะ มี fresh fun แล้วก็ free ค่ะ ซึ่งของพวกเราเนี่ยก็จะมีท้องฟ้า มีเอ่อตึก มีสีขาวก็สื่อถึงความเป็น free freedom ค่ะ
บรรยากาศก็สนุกสนาน เปลี่ยนชุดถ่ายก็สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะก็ดีค่ะเป็นเอ่ออีกปีหนึ่งที่เราได้มาเอ่ออยู่กันในครอบครัวนะคะช่องสามของเราเราก็มาร่วมกันถ่ายปฏิทินเป็นอย่างนี้ทุกปีก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามในเดือนของเราเซตนี้นะคะรับรองว่าสวยงามแล้วก็ freedom จริงๆค่ะ
ก็ขอฝากทุกๆคนเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็พร้อมจะมอบความสุขให้ทั้งในจอแล้วก็กลับไปอยู่กับคุณผู้ชมในปฏิทินด้วยค่ะ
ครับก็ปีนี้เห็นข่าวบอกว่าจะขายให้เร็วขึ้นนะครับ ยังไงก็รีบมาจับจองกันนะครับ ห้ามพลาดครับ
ฟันธงเลยค่ะว่าจะต้องกลายเป็นปฏิทินที่หายากที่สุดใน สาม โลกอีกปีอย่างแน่นอน และกลางเดือนหน้านี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยค่ะ